สวัสดีครับผม Tommy TZN แล้วก็มาต่อกับ ชั้นที่อะไรละฮะอะไรอีก180แล้ว เฮ้ย โอ้ขอโทษทีครับผมลืมปิดเสียงน่ะ จะเปิดประตูให้แล้วนะ182ครับผมทุกคนไปลุย ชั้นนี้มีอะไรเฮ้ยอุ้ยโหลใหญ่ด้วย นักทำลายข้าวของเนี่ยเกมทำลายข้าวของ ไหนๆก็แตกหมดแล้วแตกให้หมดเลย แตกดีวะ แตกก็หมด โอเค เฮ้ย ที่ไหนวะเนี่ย ดูเหมือนว่าชั้นนั้นยังสร้างไม่เสร็จเลยอ่ะ <laughs> ขอโทษด้วยนะครับผม เวน โอเคเอ้ยกระดึงได้ด้วย โอเคเด้งดึงเด้งดึง ต้องกระโดดชัวร์เลย EP นี้ นี่คืออะไรอ่ะเอาปลา ให้โดนเสีย เอาเปิดประตู น้ำขึ้นเหรอ ที่ผ่านเราต้องปิดปะเนี่ย เดี๋ยว เอ้า เมื่อกี้น้ำมันขึ้นไม่ใช่เหรอวะ งง คืออะไรอ๋อน้ำขึ้นน้ำลง เอาแล้วนะงานหยาบแล้วกู โอเคต้องเด้งเหรอ เดี๋ยวต้องไงอ่ะ ปึ๊บเด้งมานี่ เมื่อกี้ประตูไหนเปิด เอาประตูนี้ประตูข้างล่างใช่ไหม โอเคเดี๋ยวต้องลงไป โอเคลงปึ๊บมาเขานี่ ก็เด้งเหรอปึ๊บ โอเคขึ้นก่อนเดี๋ยวน้ำมา เฮ้ยเดี๋ยวจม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  ตาย อ๋อเด้งขึ้นมา อ๋อไม่ใช่มันตายเมื่อกี้ตายนะมันก็เลยเกิดอย่างนี้ โอเค อะไรตัวอะไรมา เดี๋ยวเราดูหลุดกันนะปึ๊บเด้งมานี่ กระโดดนี่โอเคปึ๊บโอเคถึงแล้วไปไม่ได้ ออกไปได้มันมืด เปิดประตู มาแล้วครับผมสวัสดีครับเฮ้ยอะไรอะ ช็อกโกแลตเฮ้ย พี่หุ่นอีกแล้วเหรอ กูว่าเก็บกูโดนแน่เลยเดี๋ยว นะเอาเก้าอี้ก่อนเอ้ยไม่ใช่เก้าอี้ประตูก่อนเก็บนะเก็บนะ เก็บนะเก็บนะ เก็บนะเก็บนะเก็บนะเฮ้ยประตูปิด เดี๋ยว ไม่ปิดไม่ปิดไม่ปิดอย่าร้อนอย่าร้อนอย่าร้อนใจเย็นใจเย็น โอ้โห แล้วไงเนี่ยอย่างนี้ไปไงอะ ตรงนี้เหรอเอ้ยนั่นน่ะมีทางมีทาง เฮ้ยเดี๋ยว เฮ้ยหนาวโอ้ยน้ำขึ้น <laughs> สิเอวเลย ต้องเข้าไปนี่แน่เลยข้างใต้เนี่ยเปิดน่าจะเปิดสวิตช์สักอย่างหนึ่ง ป่ะ อ๋อนี่ขึ้น โอเค มาแล้ว โอเคเก็บเลือดก่อน เด้งไปข้างหน้านู่นนะ โอเค ลุย เร็ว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 ปึ๊บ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  เร็ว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 ยัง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 ย่าได้ฟิวแล้ว ย่า ง่ายไปปะวะเฮ้ยไม่ง่ายไม่น่าพูดเลยกูจะพูดทำไมเนี่ย อีหมายมันจะแดกกูมันจะแดกกูเดี๋ยวเอ้ยนี่ แม่งบินแม่งบิน ซ้ำซ้ำ ซ้ำซ้ำอีกทีอีกทีอีกที โอเคไม่ยากละไม่ยากเอ้ยไม่ง่ายละโทษทีโทษทีไม่น่าพูดเร็วเลย โอเคโดดมานี่ สาวยังตื่นเต้นอยู่เลยอ่ะ เฮ้ยอีกแล้วอีกแล้วอีกแล้วใหม่มาอีกแล้วเดี๋ยวไปแล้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 ว มาดิมาดิมาดิ เฮ้ยกูไม่น่าพูดบอกแล้วกูไม่น่าพูด ซ้ำ เดี๋ยวเราไปทางไหนอะ ต้องโดดอาจต้องโดดขึ้นนี่ อาจต้องโดดขึ้นเนี่ยขึ้นไอ้ที่มันเลื่อนอยู่อะ ไม่โดดได้วะ ไปเดินไต่ขอบแล้วกัน โอ้ยหนืดหนืดหนืด ไต่ขอบแล้วกัน <laughs> ไม่โดด ไต่ขอบ ก่อนนะ เดี๋ยวกระโดดเด้งไปนู่นนะ เดี๋ยวรอน้ำขึ้นก่อนนึง ก่อนนะเดี๋ยวก่อนนะใจเย็นนะใจเย็นนะ โอเคโดดปึ๊บ มาแล้ว และเยี่ยม หน้าบากระจก โอเคถึงแล้ว โอเคเด้ง มานี่ปึ๊บ โอเค อันนี้ เอ้ย ไม่ถึง เอาใหม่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  round two โดดให้ถึงดิ เอาเดี๋ยวนะ ปึ๊บโอเค โอเค ถึงแล้วจ้าวู้ฮู้ อีกบี้มา เด้งขึ้นนู่นเหรอ เอาเด้งไปนู่นเด้งไปนู่น ปึ๊บนี่มานี่เฮ้ยกุญแจกุญแจเห็นกุญแจแล้วกุญแจแล้วเดี๋ยว นะกุญแจ ปึ๊บ เย้ได้แล้ว ลงเลยนะ เขียนได้กุญแจแล้ว โอเคลง แล้วไปไขไหนอันนี้ประตูเนี่ย โอเคไข เยี่ยม โอ้ช็อกโกแลตเพียบเลยเก็บดีไหมทุกคน ไหนๆก็มาแล้วโอเคเอาเลยเก็บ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 นี่เฮ้ยเดี๋ยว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  โอเคโอเค ขาด เก็บได้อยู่เก็บได้อยู่เก็บได้ เดี๋ยวนะเดี๋ยวนะ เดี๋ยวตรงนี้ปึ๊บ โอ้ย ตกใจโอ้โทรศัพท์มาอีกแล้ว
ผมมีรายงานสถานะครับ สถานะอะไร ผมค้นหาและค้นหาแล้วก็พบสิ่งที่เรียกว่าฐานข้อมูลนะครับ ประวัติที่สมบูรณ์ มันมีข้อมูลเกี่ยวกับวิญญาณทุกดวงนะครับ ที่อาศัยอยู่บนโลก รวมถึงคุณและผมด้วย แต่ มันล็อกแน่นมากเลยครับ ผมไม่มีสิทธิ์แม้แต่จะขอเข้าถึงไฟล์เหล่านั้นเลยครับ แล้วยังไงอ่ะ และใช่ ผมเข้าไปในเว็บลับ แล้วก็จ้างคนที่สามารถปลอมตัวเป็น เจ้าหน้าที่ระดับสูง จนผมเข้าถึงได้นะครับ โอ้มึงเก่งจังเลยวะ แล้วไงต่อ ผมไม่รู้อะครับ เรื่องนี้มันด่วนมาก ผมจะหาว่าคุณตายได้ยังไงนะครับ คุณทอม ไม่ทางใดก็ทางหนึ่งอะครับจะอยากรู้ไปทำไม วิน ผมจะบอกคุณนะครับ เมื่อมีอะไรเกิดขึ้น อัปเดตเหรอ
อะไรวะ ไปแล้วไปแล้วไปแล้วกูได้ฟิวแล้ว เปิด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  เปิดแล้วนี่หว่า ออกทางไหนอะ อ๋อทางเดิมนี่กลับทางเดิมนี่เอ้ยไม่ใช่ไม่ใช่ไม่ใช่ดิ เดี๋ยวทางไหน ข้างล่างใช่ไหม เดี๋ยวนะเดี๋ยวนะหาทางไม่เจอ เรามาตรงนี้ เราก็เปิดนี่ปะ เปิดแล้วนี่หว่าตรงเนี้ย เราต้องลงไปข้างล่าง หรือเปล่าแล้วข้างล่างใช่เราลงไปข้างล่าง โอเคไปปึ๊บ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 แย่เข้าลิฟต์แล้วแย่ ไม่ยาก มั้ง <laughs> แย่คอมพิว